ยินดีต้อนรับสู่ค่ำคืนพิเศษ Treasure of Harmony Artistic Investment for Balanced Living UOB Privilege Banking ที่ไม่เพียงดูแลแค่สินทรัพย์ แต่ยังใส่ใจทุกแง่มุมชีวิตของลูกค้า ทั้งไลฟ์สไตล์ ความชื่นชอบและแรงบันดาลใจ เพราะเราใส่ใจทุกเรื่องที่สำคัญสำหรับคุณ
We have to be aware of the fact that this is marking uh, just the beginning of celebration series to celebrate uh, U O B Thailand's twenty-fifth anniversary. Congratulations on that one.
พี่ขวัญว่ามันเป็น combination ที่น่าสนใจ ระหว่างงาน art ต่างๆ แล้วก็เรื่องราวที่เราได้รับฟังบนเวทีวันนี้ พี่ขวัญเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับแขกทุกๆท่านที่มาในวันนี้นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ช่วยเสริมในการทำธุรกิจของตัวเองก็ได้
ในเรื่องการลงทุนหรือการสะสม ผมก็มองว่ามันจะต้องแบ่งกันนะครับว่า passion investment หรือว่า pure investment หรือให้เราได้เรียนรู้ตลาด แล้วซึ่ง UOB เนี่ยเป็นแบงก์ต่างประเทศด้วย ดังนั้นเขาเปิดโลกให้เราได้เห็นตลาดที่มันกว้างขึ้นไปอีก ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราได้เห็นอะไรมากขึ้นกับการลงทุนครับ
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมกับ UOB Privilege Banking นะคะ เป็นการลงทุนในสิ่งที่เราชอบอย่างเช่นเรื่องของศิลปะนะคะ เป็นศิลปะที่เป็นของประดับตกแต่งบ้าน แต่มีมูลค่าที่น่าสนใจมาก ถ้าหากว่าเรามีไว้เรา invest แล้วเราก็เอามาไว้ในบ้านของเราเนี่ยนอกเหนือจากจะเป็นการลงทุนที่ดีแล้วเนี่ยยังเป็นสิริมงคล
ดีใจมากครับ ก็เป็นการได้ catch up ด้วย ซึ่งให้ได้มา network ได้มาพบปะมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็มาพูดคุยเพิ่มเติม เพราะว่าเขาไม่ได้ดูแลในเรื่องของเงินเงินทองทองเท่านั้น แต่ว่าเรื่องของไลฟ์สไตล์ด้วย แล้วก็ความชื่นชอบอื่นๆด้วยนะครับ ได้ฟังเรื่องฮวงจุ้ยเรื่อง passion investment ต่างๆ อาหารไม่พูดถึงไม่ได้ อร่อยมากนะฮะเชฟแพมร้านโพทงก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลิศครับวันนี้ชอบมากครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ UOB รังสรรค์สิ่งดีๆ มอบให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าน่าจะมากกว่า สามสิบ ปีนะคะ เห็นการเติบโตของ UOB ทุก step การให้บริการ เรารู้สึกว่าการเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เราได้รับทั้งการดูแลนะคะ ความใส่ใจทำให้เรามั่นใจที่จะส่งต่อความรู้สึกนี้ไปสู่คนรุ่นหลังของเราค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจกับงานนี้มากนะครับ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ พวกเรื่องเฟิงชุยอะไรพวกนี้แล้วผมก็เป็นลูกค้า UOB มา ยี่สิบ ปีแล้ว เพราะ UOB เป็นธนาคารมาจากสิงคโปร์ ก็มีสาขาในหลายประเทศ ซึ่งทางผมกับครอบครัวผมก็ให้ความมั่นใจที่จะลงทุนกับ UOB ครับ